เมื่อโยมเนี่ยเล่นแอปติ๊กตอกได้ทำไมพระจะเล่นไม่ได้พระเล่นเยอะสมัยนี้ก็เล่นเยอะตอกเนี่ยนะครับพระเนี่ยเล่นติ๊กตอกเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องเลยนี่นะฮะอ้าดูหน่อยครับเป็นยังไงครับคลิปนี้ฮะ

อันนี้เพลงอะไรเนี่ยบทสวดบทสวดเหรออ่าเป็นบทสวดพุทธคุณธรรมคุณแล้วก็สังคคุณคุณมาจงผมฟังไม่ออกเลยว่าเป็นบทสวดคือมันก็กึ่งคือถ้าถ้าไม่มีเพลงมีจังหวะเข้าไปก็เป็นบทสวดธรรมดานี่แหละผมนึกว่าเพลงเกาหลีเพลงญี่ปุ่นอะไรออกแนวนั้นออกแนวนั้นจังหวะพอใช้แอปติ๊กตอกไปก็จะออกแนวนั้นครับคันนี้เนี่ยเมื่อหลวงพี่รูปนี้ท่านสวดแบบใช้แอปติ๊กตอกไปแบบเนี่ย นะครับพอเอาลงโลกโซเชียลปั๊บก,ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารเลยนะครับคือคือพระรูปนี้เขามีเขาเรียกว่าจะฉายาว่านะเป็นพระโดเรมอนอนี่ระโดเรมอนนะฮะเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองฮะได้ร้องเพลงบทสวดมนต์ที่ว่านี้ลงไปในแอปทิกต็อกเนี่ยฮะจะเพื่อหวังยอดไลค์หรือจะเพื่ออย่างไงก็ไม่ทราบท่านละแต่ว่าเมื่อออกไปปั๊มเนี่ยก็ทําให้ผู้คนในสังคมก็ตําหนินะฮะตาหนิว่าเอ๊ะมันเป็นการเหมาะสมหรือไม่อย่างไร เนื่องจากว่าเนี่ยท่านก็อยู่ในสมณะของสงฆ์นี่นะครับทีนี้นักข่าวก็ไปถามพระรูปหนึ่งพระมหาไพวันวรวรรณโนนะฮะเป็นพระนักคิดนักเขียนเนี่ยวัดสร้อยทองซึ่งพระมหาไพวันเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเห็นพฤติกรรมของพระโดเรมอนมาสักพักแล้วละ <cle unterstüt patter> มุมหนึ่งก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีในการนําบทสวดมนต์มาสอดแทรกใส่ทํานอง <majors> แต่ก็ควรจะเป็นเรื่องของคารวาสมากกว่าเพราอย่างนั้น <sucks> เออถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเป็นเรื่องของคารวาสมากกว่า นะครับเพราะคาถาสวดมนต์ที่ที่ถูกนําไปร้องนะ่ะเขาบอกว่าเป็นบทสวดพุทธคุณธรรมคุณและก็สังฆคุณคนะครับดังนั้นถ้าเป็นพระนําไปร้องใส่ทํานองแล้วดูแล้วจะไม่เหมาะสมนี่พระมหาภัยวันบอกนะครับจึงอยากจะให้พระสงฆ์ทุกรูปเนี่ยพึงนึกเสมอว่าจะทําอย่างไรไม่ให้มีผลเสียต่อพระาศาสนาตามมานี่นะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่วัดชากพง์ฮะอยู่ที่ตำบลชากพงคอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ย เพื่อจะไปตามหาพระโดเรมอนรูปนี้นะฮะว่าจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ตามข่าวนี้นะฮะพอไปเนี่ยไม่พบพระพระโดเรมอน,นะฮะไปพบกับพระคัมภีร์เทพธรรมมิโ,โกซึ่งท่านก็รักษาการเป็นเจ้าอาวาสบอกว่าพระรูปดังกล่าวที่ปรากฏในโซเชียลเนี่ยนะฮะไปจําวัดอยู่ที่วัดอื่นแล้วอเออเนี่ยไม่ทราบว่าไปที่ไหนว่าอย่างนั้นนี่ครับเนี่ยเดิมก็อยู่ที่วัดชากพงนี่แหละ แต่ว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้น่าจะไปอยู่ที่วัดอื่นไปจำพรรษาที่วัดอื่นเนี่ยนะฮะครับทีนี้เนื่องจากว่าสาเหตุที่ไปก็น่าจะคิดว่าเนี่ยพฤติกรรมของท่านก็ไม่เหมาะสมว่าอย่างนั้นออจึงทําให้ชาวบ้านในหมู่บ้านไม่เลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะพระรูปดังกล่าวเนี่ยชอบหมกมุ่นอยู่กับโลกโซเชียล และก็ทํากิจกรรมซึ่งไม่ใช่กิจของสงฆ์เป็นประจําเลยและพอทําเสร็จปั๊บก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลชาวบ้านจึงนิมนต์พระรูปกล่าวมาเนี่ยไปอยู่ที่วัดที่อื่นเออบอกว่าอ้าถ้าทาแบบนี้ก็ไปอยู่ที่อื่นซะว่าอย่างนั้นนะครับสุดท้ายก็ไม่เจอพระโดเรมอนรูปนี้ฮะก็ไม่รู้อยู่วัดไหนไม่รู้ฮะตอนแต่ยังเป็นพระอยู่ใช่ครับ <มา S 2> ค่ะมันไม่เหมาะสมจริงๆแหละค่ะเพราะว่าบทสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยถ้าหากว่าไปดูคําแปลแล้วเนี่ยคือเขาให้น้อมรำลึกถึงพระคุณ ของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอะนะคะที่ทําให้หลุดพ้นเนี่ยแล้วแบบทำเป็นแบบติ๊กต็อกมันก็ดูไม่น่าไม่น่าศรัทธาเมียรมสนุกอะกับก็เป็นการปรับประยุกหรือเปล่าใช่ใช่ให้เข้ายุค 5G มันจะดีมากเลยถ้าไม่มีคาว่าเลิฟนะแต่มันก็เพราะดีนะมันจะคู่เลยไหมเข้าถึงง่ายฟังแล้วก็เพลินดีค่ะ